พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันอาทิตย์ที่ เก้า พฤศจิกายน ฉลองวันครบรอบการถวายพระวิหารลาเตรัน บทอ่าน จากหนังสือประกาศกเอเสเคียลบทที่ สี่สิบเจ็ด ข้อ หนึ่งถึงสอง ข้อ แปดถึงเก้า และข้อ สิบสอง เวลานั้น ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้านำข้าพเจ้ากลับมาที่ประตูพระวิหาร ข้าพเจ้าเห็นน้ำไหลออกมาจากใต้ธรณีประตูพระวิหารด้านตะวันออก เพราะพระวิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก น้ำนี้ไหลลงมาจากใต้ด้านขวาของพระวิหาร ทางทิศใต้ของพระแท่นบูชา เขานำข้าพเจ้าออกไปทางประตูด้านเหนือ และพาข้าพเจ้าอ้อมภายนอกจนถึงประตูชั้นนอกซึ่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ข้าพเจ้าเห็นว่าน้ำนี้ไหลออกมาทางด้านขวา เขาบอกข้าพเจ้าว่า น้ำนี้ไหลไปทางทิศตะวันออกลงไปถึงลุ่มแม่น้ำจอร์แดนเข้าไปในทะเล เมื่อไหลเข้าไปในทะเลก็ทำให้น้ำทะเลจืด แม่น้ำนี้ไปถึงที่ใด สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวในนั้นก็จะมีชีวิต จะมีปลาจำนวนมาก เพราะน้ำนี้ไหลไปถึงที่ใดน้ำทะเลก็จืด ทุกสิ่งก็มีชีวิต ตามฝั่งทั้งสองฟากของแม่น้ำต้นไม้ผลทุกชนิดจะเจริญเติบโต ใบของมันจะไม่เหี่ยวแห้ง และผลของมันจะไม่วาย แต่จะเกิดผลใหม่ทุกเดือน เพราะว่า น้ำที่หล่อเลี้ยงต้นไม้เหล่านี้ ไหลมาจากสักการสถาน ผลของต้นไม้เหล่านี้ใช้เป็นอาหาร และใบก็ใช้เป็นยารักษาโรค บทอ่าน จากจดหมายน้ำบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งบทที่สาม ข้อ เก้าถึงสิบเอ็ด และข้อ สิบหกถึงสิบเจ็ด พี่น้อง ท่านทั้งหลายเป็นอาคารของพระเจ้า พระเจ้าประทานพระหรรษทานแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจึงได้วางรากฐานไว้ประหนึ่งเป็นสถาปนิกผู้เชี่ยวชาญ และผู้อื่นก็สร้างขึ้นบนรากฐานนั้น แต่ละคนจะต้องระมัดระวังว่าเขาก่อสร้างอย่างไร รากฐานที่วางไว้แล้วนี้คือพระเยซูคริสต์เจ้า และไม่มีใครวางรากฐานอื่นได้อีก ท่านทั้งหลายไม่รู้หรือว่าท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้า และพระจิตของพระเจ้าทรงพำนักอยู่ในท่าน ถ้าใครทำลายพระวิหารของพระเจ้า พระเจ้าจะทรงทำลายเขา เพราะพระวิหารของพระเจ้านั้นศักดิ์สิทธิ์ และท่านก็คือพระวิหารนั้น บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญยอนบทที่สอง ข้อ สิบสามถึงยี่สิบสอง เทศกาลปัสกาของชาวยิวใกล้จะมาถึง พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงพบพ่อค้าขายโค พ่อค้าขายแกะ พ่อค้าขายนกพิราบ และคนแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะ พระองค์ทรงใช้เชือกเป็นแส้ ทรงขับไล่ทุกคน รวมทั้งแกะและโคออกจากพระวิหาร ทรงปัดเงินกระจายเกลื่อนกลาด และทรงคว่ำโต๊ะของผู้แลกเงิน แล้วตรัสแก่คนขายนกพิราบว่า จงนำของเหล่านี้ออกไป อย่าทำบ้านของพระบิดาของเราให้เป็นตลาด บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ถึงคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อบ้านของพระองค์ เป็นเสมือนไฟที่เผาผลาญข้าพเจ้า ชาวยิวจึงเข้ามาทูลถามพระองค์ว่า ท่านมีเครื่องหมายอะไรแสดงให้เรารู้ว่า ท่านมีอำนาจทำดังนี้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า จงทำลายพระวิหารนี้ แล้วเราจะสร้างขึ้นใหม่ภายในสามวัน ชาวยิวพูดว่า วิหารหลังนี้ต้องใช้เวลาสร้างถึงสี่สิบหกปี แล้วท่านจะสร้างขึ้นใหม่ในสามวันหรือ แต่พระองค์กำลังตรัสถึงพระวิหาร ซึ่งหมายถึงพระกายของพระองค์ ดังนั้น เมื่อพระองค์ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ว่าพระองค์ตรัสไว้ดังนี้ เขาจึงเชื่อทั้งพระคัมภีร์และพระวาจาที่พระองค์ตรัสไว้
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสัทธาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ วันนี้พระศาสนจักรก็ทำการสมโภชการถวายพระวิหารลาเตรัน วิหารที่เก่าแก่ที่สุดและมีลำดับความสำคัญสูงสุด ในบรรดาวิหารสี่แห่งในโรม วิหารนบุญยอนแห่งลาเตรันเป็นวิหารประจำสังฆมณฑลโรม เป็นอาสนวิหารของสมเด็จพระสันตะปาปา พระสังฆราชแห่งโรม ไม่ใช่วิหารนักบุญเปโตรดังที่หลายคนเข้าใจผิดไป วิหารหลังนี้ยังมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าวิหารของพระผู้ช่วยให้รอดพ้นผู้ศักดิ์สิทธิ์ หรือวิหารของนักบุญยอนผู้ทำพิธีล้าง ในสมัยก่อนวัดนี้เป็นวัดที่คริสตชนมารับศีลล้างบาป เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดทางตะวันตก ถูกสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิคอนสแตนตินและได้รับการอภิเษกโดยสมเด็จพระสันตะปาปาซิลเวสแตร์ ในปีคริสตศักราช สามร้อยยี่สิบสี่ การสมโภชได้ขยายออกไปทั่วทั้งพระศาสนาจักรเพื่อเป็นเกียรติแด่ อัครวิหารซึ่งเป็นวัดแม่ของพระศาสนาจักร ที่ถูกเรียกว่ามารดาและหัวหน้าของวัดทุกแห่งของโรมและของโลก เหมือนเป็นเครื่องหมายของความรักและความเป็นหนึ่งเดียวกันกับอำนาจของนบุญเปโตร วิหารหลังนี้เป็นหลังแรกที่ถูกสร้าง หลังจากที่จักรพรรดิคอนสแตนตินประกาศกฤษฎีกาออกมาในปีคริสตศักราช สามร้อยสิบสาม อนุญาตให้บรรดาคริสตชนมีเสรีภาพในการนับถือศาสนาของตน พระจักรพรรดิทรงพระราชทานพระราชวังเก่าของตระกูลลาเตรัน รวมทั้งวิหารสถานที่โปรดศีลล้างบาปและที่ประทับของพระสังฆราชแห่งโรมแด่พระสันตะปาปามิลติอาเดส ตอนแรกก็มีการฉลองเฉพาะในนครโรมเท่านั้น ต่อมาในต้นปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า การฉลองก็ได้ขยาย ไปทั่วทั้งพระศาสนาจักรจารีตโรมัน การถวายเกียรติแด่พระวิหารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นวิธีแสดงความรักและความเคารพต่อพระศาสนาจักรโรมัน ซึ่งนักบุญอิญาซิโอแห่งอันติโอกล่าวว่า เป็นประธานในความรักเหนือทั่วทั้งพระศาสนาจักรคาทอลิก สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่สิบหกตรัสไว้เมื่อวันที่เก้า พฤศจิกายนคริสตศักราช สองพันแปด ในโอกาสสวดบทพรหมถือสารที่ลานพระวิหารนักบุญเปโตรว่า ในวันสมโภชนี้พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้ารำลึกถึงความจริงที่สำคัญประการหนึ่งก็คือ วิหารที่ถูกสร้างด้วยหินเป็นสัญลักษณ์ของพระศาสนาจักรที่มีชีวิต อัครสาวกเปโตรและเปาโลได้เขียนไว้ในจดหมายของพวกท่านว่า ชุมชนคริสตชนเป็นพระวิหารของพระเจ้า ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างด้วยศิลาทรงชีวิต บนรากฐานของพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นศิลาหัวมุม นบุญเปาโลเขียนไว้ว่าพี่น้องทั้งหลายท่านเป็นอาคารของพระเจ้า พระวิหารของพระเจ้านั้นศักดิ์สิทธิ์และท่านก็คือพระวิหารนั้น ความงามและความปรองดองระหว่างศาสนจักรต่างๆมุ่งถวายการสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า และดึงดูดมนุษย์ ที่มีข้อจำกัดและก็เป็นคนบาปให้กลับใจมาร่วมกันสร้างโลกใหม่ให้มีระเบียบ ในความสนิทสัมพันธ์กับพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์แท้จริงของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย สิ่งนี้เกิดขึ้นในพิธีศีลมหาสนิท หน้าที่ซึ่งพระศาสนจักรอันได้แก่ชุมชนของผู้ที่ได้รับศีลล้างบาป มารวมตัวกันเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกันเพื่อฟังพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าและเลี้ยงตนเองด้วยพระวรกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้า จากโต๊ะศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองนี้พระศาสนจักรแห่งศิลาทรงชีวิตถูกสร้างขึ้นมาในความจริงและความรัก และถูกเปลี่ยนแปลงจากภายในโดยองค์พระจิตเจ้าให้กลับกลายเป็นสิ่งที่ได้รับ ทำตนให้ละม้ายคล้ายกับพระเยซูคริสต์เจ้ายิ่งวันยิ่งมากขึ้น ถ้าพระศาสนาจักรเจริญชีวิตในความจริงใจและความเป็นเอกภาพฉันพี่น้อง พระศาสนาจักรก็จะกลับเป็นเครื่องบูชาทางจิต ที่เป็นที่สบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาทรงกล่าวต่อไปว่า พี่น้องที่รักในวันสมโภชนี้เราฉลองพระธรรมล้ำลึกที่ตรงกับความเป็นจริงเสมออันได้แก่ความปรารถนาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะสร้างวิหารฝ่ายจิตบนโลกนี้ สร้างชุมชนที่นมัสการพระองค์ด้วยจิตและความจริง การฉลองนี้ยังเตือนเราให้คิดถึงความสำคัญของวิหารทางวัตถุณที่ซึ่งชุมชนรวมตัวกันสรรเสริญพระเจ้า ดังนั้นทุกชุมชนมีหน้าที่ดูแลและก็เอาใจใส่อาคารศักดิ์สิทธิ์ของตนซึ่งเป็นมรดกทางศาสนาและทางประวัติศาสตร์ที่ประเสริฐ ด้วยเหตุนี้เราจึงอ้อนวอนพระแม่มารีผู้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งโปรดช่วยเรากลับเป็นบ้านขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นวิหารที่มีชีวิตของความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน